ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ผมชื่อว่า
ว่า
อะไร
อ้าว ชื่ออะไรมาแข่งเรือมาถามกูชื่อว่าอะไร
ฮะ
ชื่ออะไรเล่า
อ๋อผมชื่อว่าอะไร
กูจะไปรู้มึงไง กูจะบอกกูสิ
ทั้งเนื้อทั้งตัวผมชื่อว่านายไร
อ๋อชื่อนายอะไร
มาไร
มาไร
เรไร
เลไล อ๋อแล้วชื่อเรือชื่ออะไรนะ
ชื่อเรือชื่อมาไรดอกรัก
มา ไรดอกรักอ๋อได้เบอร์2ไป
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ว้ายพ่อแม่มึงเอ้ย
อ้าวด่ากูทำไมเนี่ย
มาจับกูแม่พี่
ทำไมจับไม่ได้อ่ะ
โอ้ไม่เอากลัวสร้อยแม่หาย
ไหน
เนี่ย
นั่นสร้อยเหรอน่ะ
ครับผม
โอ้นึกว่าโซ่ล่ามเรือ
อุ้ยโซล่ามเรือไหนเล่าสร้อยผม
เอาสร้อยยังไง
แม่ให้มา
ชื่ออะไรล่ะฮะ
ชื่อเวียงฮะ
ชื่อเวียงเลย
ครับผม
เป็นคนที่ไหน
ก็เป็นคนสมุทรปราการ
เป็นคนสมุทรปราการ
ครับ
โอ้ดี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 บอกสมุทรปราการให้ฝนหยุดตกได้ไหม
พี่บอกได้ไงกูยังเปียกอยู่เลยเนี่ยเราเล่นชื่อเวียงนี่มาจากนุ่นเจ้าเจ็ด
มาจากเจ้าเจ็ดนะ
เวียง
เวียงนามสกุลล่ะ
ครับผม เวียงเอว ไว
ไหน
ชื่อเวียงเอวไว
โอ้ไวเช้าไวเย็นเลยนะ
ไอ้นุ่นพี่ชาย
นนพี่ชาย
ครับผม
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
พี่ชาย
พี่ชาย ไอ้ไรใช่ไหม
มีนามสกุลด้วย
มีนามสกุลด้วย
ครับ
เราเวียงเอวไว
ครับผม
แล้วพี่ชายชื่อ
ไรเอว รัว
อ้าวถือว่าได้เช้าได้เย็นใช่นะเรา
อ่าฮะ
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
ขยันขนาดนั้นเลย
ครับพี่
โอ้ได้เช้าจะจริงๆได้ไหม
ครับครับพี่
โอ้เมียไม่รำคาญบ้างเลยนะ
จัดหลาย
<laughs> แล้วจะมีเรือไหมเรือชื่ออะไร
ไอ้นั่นชื่อเรืออะไร
เรือมาลายดอกรัก
ไอ้บ้านนอก มึงเนี่ยสอนนิสัยบ้านนอกทำให้เขารู้หมดแหมมันไอ้ดอกรัก
เออ
มันไม่ได้หรอกผมไม่เอาหรอก
เราชื่อทันสมัยหน่อย
ทันสมัยดิ
เราชื่อเรืออะไร
อีแปะแมนช็อป อีแปะแมนช็อป
ไปนั่งไป
ครับผม อ้าวว้าว
ตอนนี้
ไอ้ว้าว
ว่าวอะไรแล้วมันชื่อไอ้วาด
สวัสดีครับ
ไอ้ว้าว
ว่าน
ไอ้ว้าว
เบลเบล เบล เราเล่น
โอ้ยวันหลังไม่มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
วิ่งขี้ทั้งคืนเลยครับ
<laughs> ใครขี้
ไม่รู้กินอะไรมาเนี่ย
ขี้อะไรอ่ะ
ขี้เหร่มั้งครับ
ไหนดูดิ เดี๋ยวเผื่อเปิดอะไรอายเขาโอ้โหเป็นลูกๆเลย
แต่ห้องน้ำที่นี่ดีนะครับ
ห้องน้ำดียังไง
เขามีลูกอมเม็ดขาวๆวางไว้ให้อมด้วย
ไฟ นั่นมันลูกเหม็น
ฮะ
ลูกเหม็น
อุ้ยหอมชุ่มคอจะตายครับเมื่อกี้ดูอะไรเหรอครับ
อันนี้ดูไว้เอาปิดตูดไว้ลูกปิดตูดไว้ มึงจะหมุนทำไมล่ะ เดี๋ยวคนเห็นตูดหมดลูก
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ปิดตูดไว้คนจะได้ไม่เห็นตูดนะลูกนะ
โอ้ แหมสะดือจุนเลยนะเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เคยเห็นน้านะครับเนี่ย
นะโม
ใช่ครับผมเป็นผู้ใหญ่นโมครับ ผู้ใหญ่และ กำนันครับผม
เอา กำนันเข้ามาก่อนจะเปียกจะเปียก แล้วโอ้โหปะเรือมาด้วยเหรอเธอปูนเยอะ
นะผมว่าหมุนที่เดิมดีกว่าครับ
เริ่มอายแล้วใช่ไหม
โอ้ยอายตั้งแต่น้ำหมุนที่แรกแล้วครับ โอเคแม่
เขายาเรือมาไง อะไรอะ
เปล่าครับ
เรือชื่ออะไร
อ๋อผมเป็นคนไทยครับเรือต้องชื่อแบบไทยครับ
ดีมากอนุรักษ์ความเป็นไทยกันเข้าไว้
ใช่
เรือแบบชื่อไทยๆเรือชื่อ
ครับ ถูกต้องครับ ไททานิกครับผม
ไปนู่นเลยไปนั่งเลย แล้วกำนันน่ะกำนันสวัสดีครับ
อ๋อ หวัดดีครับ
สวัสดีกำนันมากับใครอ่ะ
มากับผู้ใหญ่นโม
กับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
หวัดดีครับ
อ้าวแล้วกำนันไม่แข่งกับเขาเหรอครับ
โอ้โห กำนันวันนี้ว่าจะอยู่บนตาลิ่งครับเดี๋ยวคอย
อ๋ออยู่บนตาลิ่งเหรอ
ใช่คอยดูครับ
ไอ้ก็พากำนันไปเก็บไอ้พากำนันไปเก็บก่อนนะผู้ใหญ่
ได้เลยครับเดี๋ยวฝากกำนันไว้ที่บนตาลิ่งก่อนนะครับผม
ได้
ได้ครับ
แล้วกินข้าวกินปลามายังนะครับกำนัน กูคุยกับกำนัน ไปลูกไป
ปากคอสั่นหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บครับ
ไปไหนอะ
ลืมกำนันครับผม
แหมจูงมือกำนันไปหิ้วกระเป๋าเจมบอล เอา
ผู้ใหญ่ เดี๋ยวไปนั่งไกลๆหน่อยดิกูอึดอัด
ขอทุกคนอยู่สงบตอนนี้องค์เอกาเสด็จแล้ว เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้าฝ่าบาท ปีนี้ ฝนชุ่มฉ่ำเลยพุทธเจ้าข้า เลิกงามยามดีพุทธเจ้าข้า
รถสุพองค์หญิงรถสุคนเชิญประทับด้านบนก่อนพระเจ้าค่ะ
องค์หญิงรสสุคน
อยู่นี่เพคะ
องค์หญิงรจนามาอยู่นี่
ถอยบังคมเพคะ ถอยบังคมด้วยเพคะ
โอ้ ขอเดชะ โอ้ตอนนี้
ขอบคุณด้อมหรือว่าเสียหายนะครับ
เรือที่จะมาเข้าแข่งขันมีหลายลำเลยพุทธเจ้าข้า องค์หญิงรับรางวัลพุทธเจ้าข้า ขอเวลาสักครู่พุทธเจ้าข้า โอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาลงไปก่อน
รางวัลนะครับขอบคุณครับ